ที่นี่ซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาฮินดูคุช คือหน้าผายาวเกือบ 5 กิโลเมตร สูงเหนือพื้นดินถึง 400 ฟุต เต็มไปด้วยช่องบรรจุพระพุทธรูปประมาณ 5,000 องค์ในยุครุ่งเรืองของบามิยัน ขณะที่พุทธศาสนากำลังเผยแพร่ จากอินเดียไปยังจีน มีการวางรากฐานที่นี่และประดับภูเขานี้ด้วยอนุสรณ์ของความศรัทธา ครั้งนั้นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดสององค์ในโลกจึงทำให้บามิยันได้สมญานามว่าหุบเขาแห่งพระเจ้า แล้วในเดือนมีนาคมปี 2001 พระพุทธรูปใหญ่ที่ตระหง่านเหนือบามิยันมาเกือบ 1,500 ปี ก็ล่มสลาย ถูกระเบิดทิ้งโดยรัฐบาลตาลีบันของอัฟกานิสถาน
ผมสวมรองเท้าแตะอยู่ในห้องนั่งเล่นและก็นั่งดูข่าว เมื่อผมเห็นข่าวนี้ผมขว้างรองเท้าแตะไปที่ทีวีผมไม่อยากดูมันเลย ผมตะโกนก้อง เรื่องนี้จะโดดเด่นอยู่ในประวัติศาสตร์ของอัฟกานิสถาน คนรุ่นต่อไปจะได้รู้ว่าพวกเขาทำอะไร คนจะได้รู้ว่าต้นศตวรรษที่ 21 พวกป่าเถื่อนมาที่อัฟกานิสถานเพื่อทำลายมรดกของพวกเขา
อาจจะดีกว่าทุกคนในโลก ดร.ทาซีรู้จักพระพุทธรูปองค์ใหญ่ของบามิยัน ในยุค 1970 เขาสนใจจะไปฟื้นฟูบูรณะเป็นครั้งแรก สงครามทำให้เขาต้องไปฝรั่งเศสและไม่ได้กลับมา จนมันสายเกินไป
มันราวกับว่าส่วนหนึ่งของผมยังอยู่ที่บามิยันเมื่อคุณศึกษาอะไร ไม่ว่ามันจะเล็กหรือว่าใหญ่มหึมา คุณจะคิดว่าเป็นสมบัติส่วนตัวของคุณ กลายเป็นพระของคุณ เด็กของคุณที่คุณรัก ดังนั้นระหว่างผมศาสตราจารย์ตัวเล็กๆกับพระพุทธรูปใหญ่นี้มีความผูกพันถ่ายทอดถึงกัน ความรู้สึกนี้ถูกทำลายโดยความโง่เขลาของมนุษย์ ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนหน้านี้ในประวัติศาสตร์ แต่นับจากนั้นผมต้องสู้กับมัน
น้อยครั้งที่ดร.ทาซีจะไปยังที่เวิ้งอันว่างเปล่าของพระพุทธรูปใหญ่สององค์ แต่เมื่อเผชิญกับความเจ็บปวดเช่นนี้ เขาไม่ยอมถอย เขากลับวางแผนอันกล้าหาญ ทาซีรู้ในสิ่งที่ตาลิบันไม่รู้ ในซากปรักหักพังของพระพุทธรูปที่ถูกทำลายอาจมีพระพุทธรูปองค์ที่3ตามที่คัมภีร์โบราณว่าไว้ว่ายาว 1,000 ฟุต ถูกเรียกขานว่าพระนอนแห่งบาบิยัน อาจเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมา ยาวเต็มที่เท่ากับหอไอเฟล ดร.ทาซีตั้งใจจะค้นหา
หลังจากพระพุทธรูปบามิยันถูกพวกตาลิบันทำลาย ประชาชนบามิยันและอัฟกานิสถานได้พยายามหาวิธีการแก้แค้นสิ่งที่พวกตาลิบันทำ ถ้าผมหาพบ ผมจะพบพระพุทธรูป1,000 ฟุต เพื่อเป็นการตอบโต้พวกตาลิบันโดยประชาชนบามิยันและอัฟกานิสถาน
การค้นพบพระนอนจะเป็นความยุติธรรมที่แสนหวานจริงๆของขวัญที่ดีที่สุดที่ดร.ทาซีจะให้แก่บ้านเกิดของเขา แต่บันทึกการพบเห็นครั้งสุดท้ายกว่า 1,000 ปีก่อน พระนอนจะรอดจากประวัติศาสตร์อันวุ่นวายของอัฟกานิสถานหรือไม่ ในความกว้างใหญ่ของหุบเขาบามิยันเขาจะไปหาได้ที่ไหน ดร.ทาซีเชื่อว่าเขากำลังเข้าใกล้พระพุทธรูปที่ทัดเทียมกับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกโบราณ พระนอนแห่งบามิยัน เหนืออื่นใดเขาอาศัยถ้อยคำของพระองค์หนึ่ง ซึ่งเคยเห็นมาก่อน พระซึ่งเสียชีวิตไปประมาณ 1,400 ปีแล้ว ชื่อของพระองค์นั้นคือชวนซาง และในศตวรรษที่ 7เขาเดินทางจากจีนไปยังอินเดียเพื่อค้นหาคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ ในคริสตศักราช 632 ชวนซางได้เห็นบามิยัน
คนพวกนี้น่าทึ่งที่รักศาสนา พวกเขา มีความกระตือรือร้นและก็ทุ่มเทอย่างที่สุด
หลังจากเดินทางอยู่ในทะเลทรายมานานบามิยันต้องเป็นภาพอันงดงามที่ไม่อาจมองข้าม ชวนซางเดินทางไปถึงเมื่อโอเอซิสของเส้นทางสายไหมอยู่ในจุดสุดยอด สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาคือหุบเขาอันเขียวชอุ่ม และเมืองอันมโหฬาร แต่ศูนย์กลางของหุบเขามีสิ่งตอบแทนทุกย่างก้าวอันตรากตำของการเดินทางแสวงบุญด้วยศรัทธา พระพุทธรูปใหญ่แห่งบามิยัน
ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองมีภูเขาซึ่งมีรูปสลักหินพระพุทธรูปสูง150 ฟุต สูงมากเลย สีทองส่องประกายทุกทิศทาง และเครื่องประดับล้ำค่าทำให้ตาพร่าด้วยความสว่างจ้า
ชวนซางเดินทางมาที่นี่ และเขาละลานตาด้วยทองคำ ด้วยความโชติช่วงบนบ่า ด้วยหน้ากาก คำบรรยายนั้นก็คือหนึ่งในสิ่งที่เคยอยู่ตรงที่เราอยู่วันนี้ พระพุทธรูปสูง55 เมตร
แต่ชวนซางบอกว่าไม่ได้มีแค่นั้น ที่ใดสักแห่งหนึ่งมีพระพุทธรูปองค์ที่3ยาวกว่า 1,000 ฟุต ส่วนหนึ่งเป็นนักวิชาการส่วนหนึ่งเป็นนักสืบดร.ทาซีรู้ว่าการจะพบพระนอนก่อนอื่นเขาต้องหาที่ตั้งของวัดซึ่งมีพระองค์นั้น
ทางตะวันออกของเมือง2 หรือ 3 ลี้มีวัดแห่งหนึ่งซึ่งมีภาพพระพุทธรูปอยู่ในท่านอนขณะบรรลุนิพพาน พระพุทธรูปนั้นมีความยาวประมาณ 1,000 ฟุต
คำบรรยายของชวนซางเป็นจริงหรือ ถ้าเป็นจริงซ่อนอยู่ใต้ดินหลายศตวรรษวัด คงยังเก็บความลับไว้ เจาะจงไปที่วัดทางตะวันออกเป็นอุปสรรคของนักสำรวจ จุดเริ่มต้นของชวนซางนครใหญ่ไม่ได้ระบุสถานที่ชัดเจน และมาตราในการวัดลี้ของจีนโบราณอาจหมายถึง1 ใน 3ของไมล์หรือ4 ใน 10ของไมล์ มีที่ต้องสำรวจหลายเอเคอร์ ทาซีและคณะขุดคูดินทดสอบ1 ปี แล้วก็2 ปี ยังไม่เจอวัด
การขุดปีแรกอยู่ตรงพื้นที่ที่มีข้าวสาลี การขุดแสดงให้เห็นว่า ไม่มีอาคารในบริเวณนี้ เราจึงตัดสินใจไม่ขุดต่อ แต่ว่าย้ายไปตรงนั้น ตรงที่มีของเก่ามากมายอยู่ที่ตรงโน้น
ตรงนั้นปลายปีที่2ทาซีพบสิ่งมีคุณค่า เค้าโครงของสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน อาจเป็นวัดของชวนซางหรือ
การขุดปีนี้ยากมาก มันเหมือนกับการชันสูตรซากศพขนาดใหญ่ ผมรู้สึกปั่นป่วนเพราะว่าซากศพใหญ่มาก มันใหญ่มากจริงๆ
สำหรับทาซีลักษณะของอาคารก็เป็นเบาะแสที่ยั่วใจ เขาโครงแสดงถึงสิ่งที่มีขนาดใหญ่และหนัก
ดูบริเวณนี้สิ มี1กำแพง 2กำแพง 3กำแพง 4กำแพง กำแพงพวกนี้ถูกสร้างอย่างชาญฉลาดเพื่อจะได้ค้ำยันสิ่งที่มีน้ำหนักมหาศาลเอาไว้ได้
นักโบราณคดีได้พบศิลปะวัตถุที่พิเศษสุดเหมือนตัวอาคารใหญ่ และพระพุทธรูปงามวิจิตรนี้ ทำให้ทาซี มีความหวังว่า เขาได้พบวัดของชวนซาง
จากนาทีแรกที่ผมพบรูปปั้นเหล่านี้และของอื่นๆที่เราพบในที่นี่ เราอยู่ในวัดที่ซึ่งพบพระนอน 1,000 ฟุต เราแน่ใจว่าเราอยู่ในวัด แล้วก็มั่นใจ 100% บอกได้ว่า 100% เลยทีเดียวนะครับ <laughs>
แต่พระนอนอย่างรูปปั้นพวกนี้รอดจากการโจมตีเมื่อ 1,400 ปีก่อนหรือ ดร.ทาซีและนักศึกษาของเขามีกำหนดจะกลับไปยังวิทยาลัยในฝรั่งเศส เขามีเวลาค้นหาอีกแค่1 สัปดาห์ ในบามิยัน นาเดียและดร.ทาซีทำความสะอาดพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นระหว่างยุคทองคำประมาณคริสตศักราช 500 พวกนี้มาจากการขุดที่ทาซีเชื่อว่าเป็นวัดที่จะได้พบ พระนอนบามิยัน สำหรับดร.ทาซีไม่น่าประหลาดใจที่วัดเต็มไปด้วยพระพุทธรูป บริเวณนี้เป็นหนึ่งในยุคแรกที่พระพุทธศาสนามีการเผยแผ่ในรูปของมนุษย์
ก่อนยุคนั้นในอินเดีย พุทธศาสนาถูกเผยแพร่โดยสัญลักษณ์ รอยเท้าต้นไม้ เป็นเพราะอิทธิพลของกรีกที่พุทธศาสนามีการเผยแพร่ในฐานะมนุษย์เพราะกรีกได้แสดงลักษณะชายหรือหญิงของซีอุส อโพรไดต์ วีนัสและอาเทนา
ในอัฟกานิสถานอิทธิพลของกรีกเริ่มขึ้นจากการรุกรานของอเล็กซานเดอร์มหาราชประมาณ 330 ปีก่อนคริสตกาลผู้พิชิตสร้างเมืองและทิ้งกองทหารไว้ในที่ซึ่งขณะนี้เป็นอัฟกานิสถานและปากีสถาน เมื่อพุทธศาสนาเผยแผ่จากอินเดียไปทางตะวันตกในศตวรรษหลังจากนั้นมาก็ได้พบกับทายาทของกองทัพอเล็กซานเดอร์ พวกเขาชอบพรรณนาถึงพระเจ้าของพวกเขาในรูปแบบของมนุษย์
ทรงผมเลียนแบบทรงที่คุณเห็นในรูปปั้นกรีก โครงร่างของกรีกก็เช่นกัน กล่าวกันว่าภาพของพระพุทธเจ้าได้รับอิทธิพลจากภาพของอพอลโล ดูนี่นะ จมูกเป็นส่วนต่อของหน้าผาก ซึ่งเป็นลักษณะโครงร่างของกรีก ดวงตาเปิดกว้างและปากเป็นธรรมชาติ ก็เป็นส่วนหนึ่งของลักษณะแบบกรีกเหมือนกัน
รูปปั้นครึ่งตัวพวกนี้อาจเป็นสมบัติทั้งหมดที่ดร.ทาซีค้นพบในปีนี้ ฤดูการขุดของเขาจบสิ้นไปแล้ว และยังไม่พบพระนอน และตอนนี้ถึงเวลาที่ลูกสาวของเขานาเดียจะกลับไปบ้านของเธอในสหรัฐ
ฉันไม่คิดว่าพ่อจะหมดกำลังใจ ถ้าไม่พบพระนอนในปีนี้
ผมไม่ท้อใจผมอดทน คุณต้องดูตรงนี้เหมือนคุณมาจากข้างนอกไม่งั้นคุณจะผิดหวัง
นักโบราณคดียอมจำนน แล้วสิ่งน่าทึ่งก็เกิดขึ้น
ไปดูของที่น่าทึ่งกัน การค้นพบครั้งใหญ่ เขาพบดินเหนียวระบายสียาว2 เมตรขนานกับพื้นดิน เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งของที่มีขนาดใหญ่มาก
สิ่งที่ทาซีพบอาจเป็นพระบาทของพระนอนแห่งบามิยัน
ชิ้นนี้ลำบาก เพราะสอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังค้นหาไม่ลำบากเท่าไหร่ มันอัศจรรย์แต่ความจริงที่ว่าเราได้พบตอนปลายของการขุดในปีนี้นั้นลำบาก
ที่สำคัญที่คิดว่าเป็นเท้านั้นอยู่ตรงที่ควรจะเป็นใกล้กับทางตะวันตกของวัด ตามประเพณีพระนอนจะนอนโดยเท้าชี้ไปทางตะวันตก และเศียรหันไปทางตะวันออก ดร.ทาซีได้ค้นพบสิ่งที่จะสนับสนุนการกำหนดตำแหน่งวัตถุขนาดใหญ่ พระพุทธเจ้ากำลังนิพพาน ยาว 1,000 ฟุต ทำงานอย่างรวดเร็วทาซีและคณะเผยให้เห็นสีที่ตกแต่งเนินดินลึกลับ สารเคมีทำให้สีสันชัดเจนขึ้น แต่ตอนนี้นักโบราณคดีต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เขาควรจะขุดต่อไป หรือเก็บเอาไว้ขุดต่อในปีหน้า วันสำคัญของบามิยันเมื่อความโหดร้ายในอดีตจะได้รับการชดเชย พระนอนอาจอยู่ที่นี่ใต้ชั้นดินบางๆ แต่เพื่อรักษาสิ่งที่อาจเป็นเท้า ดร.ทาซีสั่งให้ปิดแหล่งขุด
ชิ้นส่วนใหญ่ควรค่าแก่การศึกษา มันแย่มากที่เรายังคงทำไม่ได้ในตอนนี้ แต่คุณควรจะขุดอย่างอดทน เพราะอาจจะเสียหายได้ถ้าทำอย่างรีบร้อน แต่คุณต้องมีความหวังและความฝันถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า